ครับก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตาม การแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ทราบดีว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปประชุมที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ World Economic Forum วันนี้จึงมีท่าน ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรักษา รักษาการนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่แทนนะครับวันนี้มีรัฐมนตรีลาการประชุมทั้งหมดสิบท่านนะครับ เบื้องต้นก่อนเข้าประชุมท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับได้แจ้งเพื่อทราบให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่งจะเป็นการคิกออฟเกี่ยวกับ การปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและการ แถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งจะ ให้เป็นรูปธรรมภายในหกเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับเป็นจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.ที่ตึกสันติ ไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในการที่จะมอบนโยบายนะครับเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องการปิดกั้นชายแดนนะครับเร่งรัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดนะครับนโยบายต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบนะครับ เริ่มต้นขออนุญาตในส่วนของผมขออนุญาตเอาเรื่องการแต่งตั้งเป็นเรื่องแรกนะครับวันนี้มีการแต่งตั้งตำแหน่งที่สำคัญอยู่ ประมาณสัก สามสี่ รายการนะครับ สามสี่ วาระก็คือเรื่องแรกเป็นการแต่งตั้งรองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านแรก แต่งตั้งนางสาวศศิธร พลัทเดชนะครับที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนผู้ทรงคุณวุฒิให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านที่สอง แต่งตั้งนางภาวินาอัศวมณีกุล ที่ปรึกษา นโยบายและแผน นะครับให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสชนะครับทั้งนี้ตั้งแต่ วันที่ทรงพระพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปนะครับ แต่งตั้งข้าราชการ ข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทนักบริหารระดับสูงสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับก็แต่งตั้งนาง พัชรวี พัชรวีสุวรรณิก ข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งที่ปรึกษาด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอันนี้ของสทนชนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับอันนี้เป็น วาระการแต่งตั้งถัดมานะครับ ถัดมาอีกนะครับการแต่งตั้งข้าราชการเมืองข้าราชการการเมืองมีสองท่าน ท่านแรก แต่งตั้งนายสุรยุทธ์ทวีกุลวัฒน์ ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพมนะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านที่สองแต่งตั้งข้าราชการการเมือง ในตำแหน่ง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวนภัสนันท์ อรินทกุลคุณวงศ์นะครับคุณวงศ์เป็นข้าราชการเมืองตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ ให้โรคที่ จะต้องไม่เกณฑ์ทหารนะครับเขาเรียกว่ามีโรคหลายชนิด ที่เป็นข้อกำหนดไม่ต้องเข้าเกณฑ์ทหารนะครับ โดยเห็นชอบกับกฎกระทรวงนะครับ ของกระทรวงที่เสนอโดยกระทรวงกลาโหมเรื่อง แก้ไข เพิ่มเติม หลักเกณฑ์การตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหาร กองประจำการเพื่อกำหนดลักษณะอาการของโรคสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มนี้ ไม่ต้องเข้ารับการคัดเลือกแล้วถือว่าเป็นคนไม่แข็งแรงก็โรคแรกนะครับ กลุ่มโรคตุ่มน้ำพอง ตุ่มน้ำพองนี่ก็คือไม่ควรเกณฑ์ทหารกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเนื่องจากเป็นโรคที่มีหลายปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคกำเริบจากแสงแดดจาก การเสียดสีอันนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็โรคที่สองนะครับคือโรค ลำไส้โป่งพองแต่กำเนิด อันนี้ก็เป็นโรคที่มีปัญหาที่ไม่ควรจะรับเข้ารับการเกณฑ์การเป็นทหารนะครับโรคที่สามก็เป็นโรค โรคของเอนไซม์บนเม็ดเลือดแดงผิดปกติอันนี้มันมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็ขออนุญาตแถลงเป็นภาษาไทยนะครับโรคกลุ่มนี้ ไม่ต้องเรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารนะครับ ถัดมายังอยู่ในเรื่องของทหารนะครับ คณะรัฐมนตรีได้รับหลักการร่างร่างพระราชบัญญัติพระธรรมนูญร่างพระราชบัญญัติพระธรรมนูญศาลทหาร นะครับเป็นกรณีที่ ให้สิทธิ์ บุคคลผู้เป็นผู้เสียหายที่ไม่ใช่เขาเรียกว่า บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหาร บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารก็เช่นนายทหาร นักเรียนทหารพลเรือนที่อยู่ในสังกัดของ รับราชการทหารอันนี้เดิมเนี่ยไม่สามารถที่จะฟ้อง คดีอาญานะครับต่อศาลทหารโดยตรงได้ต้องผ่านอัยการศาลทหารวันนี้คณะรัฐมนตรีได้ เห็นชอบให้สามารถฟ้องคดีนี้โดยตรงต่อศาลทหารได้ รวมทั้งนะครับ ให้ผู้เสียหายนะครับที่ฟ้องคดีในศาลทหารนี้ สามารถใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาได้คดียุติแล้วนะครับสามารถที่จะอุทธรณ์ฎีกาได้เพื่อให้ สิทธิ์ของผู้เสียหายนี่ได้รับความคุ้มครองอันนี้ก็เป็นไปตาม กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิ์ของพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอันนี้เป็น คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในหลักการนะครับแล้วก็ส่งกฤษฎีกากฤษฎีกาก็ส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับ ลำดับถัดไปเป็นเรื่องของ คณะรัฐมนตรีได้ อนุมัติกรอบวงเงินนะครับเพิ่มเติมนะครับ สำหรับงานเวนคืนที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาอยู่แถวแถวสระบุรีมวกเหล็กนะครับไปถึงชุมทางจิระ ของการรถไฟ เพิ่มวงเงินอนุมัติเพิ่มวงเงินเป็นเงินจำนวนทั้งหมดนะครับอนุมัติเพิ่มเป็นเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบรายละเอียดก็คือ อนุมัติในวงเงิน สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านบาทนะครับเห็นชอบเนื่องจากว่าโครงการนี้เดิมเนี่ยนะครับ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบวงเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการดำเนินการโครง การก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางกีฬานี่อนุมัติไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดสามเอ็ด ล้านบาท ก็จะมีค่าเวนคืนนะครับมีค่าก่อสร้างมีค่าจ้างที่ปรึกษาวันนี้รัฐมนตรีก็เห็นชอบผ่านหมดแล้วก็ ครบถ้วนนะครับได้ผ่านความเห็นแล้วก็รัฐมนตรีรับทราบนะครับเราก็จะได้ใช้ต่อไปนะครับพยายามจะให้เสร็จนะครับตามที่ทราบคือปีเจ็ดสิบตอนนี้ปีหกแปดนะครับ ในส่วนของผมก็น่าจะครบถ้วนถ้าท่านผู้สื่อข่าวจะ สอบถามเพิ่มเติมก็ให้ท่านรองศศิการวันจันทร์ได้แถลงต่อไปครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะท่านคารมคะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทางต่างๆนะคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนนะคะ ก่อนอื่นขอเชิญชวนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านค่ะร่วมกันหยุดอุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนนนะคะแล้วก็ด้วยการปฏิบัติตามกฎระเบียบการใช้รถใช้ถนนอย่างเคร่งครัดค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในบางพื้นที่การปฏิบัติตามกฎจราจรค่อนข้างหละหลวมค่ะท่านคารมอย่างเช่นแถวบ้านดิฉันนะคะ ถนนลาดพร้าวโชคชัยสี่ค่ะทั้งเช้าและเย็นก็จะพบรถมอเตอร์ไซค์ขับสวนเลนมาอยู่เป็นประจำซึ่งเราก็เข้าใจว่ารีบแต่ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพียงเสี้ยววินาทีเกิดขึ้นนะคะก็ไม่คุ้มกันค่ะดังนั้นอยากจะใช้โอกาสนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอยากให้เชิญชวนทุกท่านค่ะให้มีวินัยเรื่องการใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนของทุกๆท่านค่ะ ประเด็นแรกที่จะแถลงในวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับรถเช่นกันค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดขนาดลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถการแสดงแผ่นป้ายทะเบียนรถและเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีค่ะซึ่งเป็นการกำหนดขนาดลักษณะและสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์โบราณเพื่อให้การควบคุมกำกับดูแลการจดทะเบียนรถยนต์โบราณหรือว่าคลาสสิกคาร์นะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับนโยบายการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ค่ะ ซึ่งสาระของกฎกระทรวงดังกล่าวก็มี หลักๆดังนี้นะคะหนึ่งก็คือการเพิ่มบทนิยามของคำว่ารถยนต์โบราณค่ะเพิ่มเป็นคำกันว่ารถยนต์โบราณคือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนและรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลที่ได้นำเข้าแบบสำเร็จรูปทั้งคันจากต่างประเทศนะคะโดยจะไม่รวมการนำเข้าจากเขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรค่ะโดยที่จะต้องมีรายละเอียดอัตลักษณ์ครบถ้วนสามารถขับเคลื่อนได้และต้องมีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปนับตั้งแต่ปีที่ผลิต ที่นำเข้ามาตามบัญชีรายชื่อยี่ห้อแบบและรุ่นตามที่กรมสรรพสามิตกำหนดค่ะ สองนะคะขนาดและลักษณะของป้ายทะเบียนของรถยนต์โบราณกำหนดให้มีขนาดและลักษณะเช่นเดียวกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนและรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลค่ะแต่บรรทัดที่หนึ่งนะคะจะประกอบด้วยตัวอักษรหมวดหนึ่งตัวและหมายเลขทะเบียนไม่เกินสี่หลักค่ะ สี่นะคะสามค่ะขออภัยค่ะสีของแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์โบราณค่ะกำหนดให้พื้นแผ่นป้ายจะเป็นสีดำสะท้อนแสงค่ะและตัวอักษรประจำหมวดหมายเลขทะเบียนตัวอักษรแสดงชื่อจังหวัดที่จดทะเบียนนะคะและขอบแผ่นป้ายให้ใช้สีขาวค่ะ ก็จะเป็นการจัดระเบียบรถยนต์โบราณหรือว่าคลาสสิกคาร์ให้ดีขึ้นนะคะ เรื่องที่สองค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงของกระทรวงอุตสาหกรรมจำนวนสองเรื่องค่ะ ร่างแรกนะคะเป็นร่างกฎกระทรวงเกี่ยวกับการกำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมตู้น้ำร้อนน้ำเย็นบริโภคและตู้น้ำเย็นบริโภคเฉพาะด้านความปลอดภัยต้องเป็นไปตามมาตรฐานค่ะทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะมีการใช้ตู้น้ำร้อนน้ำเย็นบริโภคและตู้น้ำเย็นบริโภคกันอย่างแพร่หลายค่ะทำให้มีการนำเข้าผลิตภัณฑ์และการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนเกิดความเสียหายได้ค่ะ โดยสาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับปรุงมาตรฐานผลิตภัณฑ์โดยเป็นการยกเลิกมาตรฐานเดิมและกำหนดมาตรฐานใหม่ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทั้งประชาชนและเศรษฐกิจของชาติค่ะโดยร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะก็จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ ร่างกฎกระทรวงร่างที่สองของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่ผ่านมติครม.ในวันนี้ค่ะเป็นร่างกฎกระทรวงที่กำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศสำหรับห้องด้านประสิทธิภาพพลังงานต้องเป็นไปตามมาตรฐานค่ะซึ่งสาระสำคัญก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นการปรับปรุงมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศสำหรับห้องด้านประสิทธิภาพพลังงานค่ะโดยเป็นการยกเลิกมาตรฐานเดิมและกำหนดมาตรฐานใหม่ทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิชาการรองรับการพัฒนาทางเทคโนโลยีและสอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศในปัจจุบันค่ะซึ่งร่างกฎกระทรวงนี้นะคะจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด สามร้อยหกสิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ เรื่องที่สามนะคะวันนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศกฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่อง กำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านแหลมอำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอท่ายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและอำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีและ อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งสาระสำคัญนะคะก็เป็นการยกเลิกประกาศกฎกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จะสิ้นสุดใน การบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็เป็นการปรับปรุงฉบับใหม่ขึ้นมาค่ะโดยกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลของทั้งสองจังหวัดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะและเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการบังคับใช้กฎหมายนะคะ โดยที่ร่างประกาศฉบับนี้ค่ะยังคงมีหลักการเช่นเดียวกับร่างประกาศฉบับเดิมซึ่งก็ขออนุญาต พูดถึงสาระสำคัญดังนี้นะคะ สาระสำคัญของร่างประกาศฉบับนี้ค่ะซึ่งจะเหมือนกับฉบับเดิมนะคะก็คือ หนึ่ง เป็นการปรับปรุงการกำหนดพื้นที่ที่ใช้มาตรการมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมโดยกำหนดพื้นที่เขตอนุรักษ์และเขตควบคุมมลพิษแบ่งออกเป็นหกบริเวณค่ะซึ่งจากเดิมแบ่งออกเป็นแปดบริเวณนะคะ สองค่ะปรับปรุงมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมไม่ให้ซ้ำซ้อนกับกฎหมายหลักที่บังคับใช้กันอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นการลดความซ้ำซ้อนของกฎหมายที่บังคับใช้นะคะ สามค่ะกำหนดกลไกการกำกับดูแลและติดตามผลการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมโดยให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเป็นหน่วยงานประสานความร่วมมือกับส่วนต่างๆแทนที่ จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลและติดตามผลการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมที่รัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการป้องกันดูแลและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งร่างประกาศฉบับนี้นะคะจะมีผลบังคับใช้ระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ประกาศฉบับนี้บังคับใช้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ สนับสนุนข้อมูลการจัดทำฐานข้อมูลบุคคลผู้สูงอายุตามสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคลค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านสูงอายุผู้สูงอายุนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองเรื่องหลักดังนี้ค่ะ เรื่องแรกนะคะคณะรัฐมนตรีมีมติให้กรมกิจการผู้สูงอายุเป็นเจ้าภาพหลัก และให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ สนับสนุนการดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลของผู้สูงอายุตามสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคล และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ และเชื่อมโยงกับแอปทางรัฐค่ะ สอง ค่ะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุนะคะ ทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการ และรูปแบบการบริการต่างๆ จำนวน สี่สิบสาม รายการ ยี่สิบสาม หน่วยงานจาก สิบ กระทรวงนะคะ สนับสนุนข้อมูลรายบุคคลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสวัสดิการของผู้สูงอายุค่ะ โดยให้สอดคล้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะ ก็ได้พิจารณาเกี่ยวกับหลักการผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็มีความเห็นค่ะว่า ปัจจุบันประเทศไทยยังขาดข้อมูลและฐานข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุค่ะ ที่สามารถแสดงให้เห็นข้อมูลได้นะคะว่าผู้สูงอายุหนึ่งคนเนี่ยได้รับสิทธิและสวัสดิการอะไรบ้าง และมีหน่วยงานอะไรบ้างที่ให้สิทธิสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุค่ะ โดยที่หากมีการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุดังกล่าวแล้วนะคะ ก็จะสามารถลดการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดการซ้ำซ้อน และสามารถนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้กำหนดนโยบายด้านผู้สูงอายุได้อย่างทั่วถึงค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่แถลงค่ะท่านคารมคะ
ครับก็ ก่อนที่จะ เผื่อผู้สื่อข่าวจะมีคำถามนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมคิดว่าวาระนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ลืมนะครับเพียงแต่ว่าตอนแรกว่าจะไม่ยังไม่แถลงเพราะจะต้องส่งแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะแถลงให้ผู้สื่อข่าวทราบก็คือ ร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตรา ภาษีสรรพสามิต ฉบับที่พศที่กำหนดกลไกราคาคาร์บอนในพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตก็คือเรื่องน้ำมัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตาม คณะกรรมการกองคณะที่ห้านะครับซึ่งมี ท่านรองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นประธานก็คือ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตซึ่งเป็นสาระสำคัญ การกำหนดคาร์บอนในพิกัดภาษี สรรพสามิตที่เก็บที่เก็บจากสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันโดยรวมไว้ในภาษี สรรพสามิตในปัจจุบันนะครับเฉพาะน้ำมันเบนซิน น้ำมันที่คล้ายกันน้ำมันก๊าซและน้ำมันที่จุดให้แสงสว่างที่คล้ายกันน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นน้ำมันดีเซลน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกัน ก๊าซปิโตรเลียมเหลว แอล พี จี ก๊าซโพรเพนและก๊าซที่คล้ายกันน้ำมันเตาและน้ำมันที่คล้ายกันซึ่งยังคงอัตราภาษีสรรพสามิตตามที่กำหนดไว้ในตามเดิมทั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนในสังคม มี มีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการลด การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อรับรองการ รองรับการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนประเด็นก็คือว่า เรื่องนี้ไม่ทำให้ราคาน้ำมันหรือผลิตภัณฑ์น้ำมันมีราคาเพิ่มขึ้นเพราะเหตุว่าถึงจะกำหนด พิกัดออกมาแล้วคาร์บอนเครดิตก็ยังอยู่ในราคาที่กำหนดไว้ก็คือว่ากำหนดให้การกำหนดกำหนดให้ราคาคาร์บอนของสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนดซึ่งเบื้องต้นจะมีการกำหนดราคาคาร์บอนที่สองร้อยบาทต่อตันคาร์บอนเทียบเท่า เพราะฉะนั้นก็จึงไม่กระทบซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านก็ได้สอบถาม ในที่ประชุมว่าการที่ เรื่องนี้เข้ามาในที่ประชุมนี้ทำให้มีผลต่อราคาน้ำมันไหมซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่กระทบ แต่มีความรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องคาร์บอนที่จะปล่อยออกไปจากน้ำมันนะครับก็ขออนุญาตแถลงเพิ่มเติมนะครับ ท่านผู้สื่อข่าวมีคำถามเพิ่มเติมก็เชิญนะครับ ภาษีคาร์บอนก็ร่างกฎกระทรวงก็ต้องส่งให้ ก็ประกาศในราชกิจจาก็บังคับใช้ครับ ครับถ้าไม่มี คำถามก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวของคณะรัฐมนตรีผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับขอบคุณครับ